ครับสวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาต่อกันที่ถนนอุทยานนะครับ ถนนที่สวยงามที่สุดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ออยู่ตรง แยกพุทธมณฑลนะครับสายสี่ มายังพุทธมณฑลสายสามนะครับ ก็เป็นถนนที่ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารนะครับถนนเส้นนี้ เป็นถนนที่ สวยงามนะครับ ไหนๆผ่านมาแล้วนะครับก็ต้องแวะเข้ามาเก็บบรรยากาศ มาฝากกันนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ ผมเองก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับน่าจะเป็นปีแล้วล่ะ ไม่ได้ ผ่านมาเลยนะครับวันนี้ก็ มาเก็บบรรยากาศสวยงามนะครับมาฝากกัน ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เข้าสู่หน้าแล้งนะครับ หญ้าก็อาจจะเป็นสีเหลืองหน่อยนะครับ ตรงร่องกลางนะครับเขาก็จะเป็นสระน้ำเป็นคลองน้ำนะครับ กับบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็นำมา ให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนได้ดูนะครับ ถนนสวยงามนะครับใน ประเทศไทยนะครับในหลายๆสายนะครับก็ ผ่านมานะครับก็เก็บ มาฝากกันนะครับ ก็เป็นถนนที่อยู่ในเขตพระราชฐานนะครับถนนเส้นนี้ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปออกแยกพุทธมณฑลนะครับ หรือว่าพุทธมณฑลสายสี่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปทางเพชรเกษม ไปอ้อมน้อยนะครับ ถ้าเราไปทางขวา เราก็จะไปศาลายาไป ปิ่นเกล้านะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นแยกพุทธมณฑลนะครับ ผมก็จะออกซ้ายมาทางนี้นะครับทางขนาน เพราะว่าผมจะไปทางเส้นพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ถ้าวิ่งสองฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งมันจะ เป็นภาพย้อนแสงนะครับมันจะมืดนะครับก็เลยวิ่งฝั่งเดียว อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ก็ เก็บมาฝากกันนะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ ติดตามช่อง BaoRin อยู่นะครับก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ข้างหน้าก็คือสวนพุทธมณฑลนะครับ ที่มีพื้นที่ กว้างใหญ่นะครับก็ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ไร่นะครับ นี่ครับข้างหน้าเลยนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่นี่ก็คือเส้นพุทธมณฑลสายสี่นะครับ มุ่งหน้าไปทางเพชรเกษม นี่ครับ แยกนะครับแยกพุทธมณฑลนะครับกับถนนอุทยาน ตอนนี้จอดติดไฟแดงอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะ ออกไปทางซ้ายนะครับภาพอาจจะย้อนแสงนะครับ ภาพอาจจะมืดมืดหน่อยนะครับจริง บรรยากาศก็ออกแรงๆหน่อยนะครับช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับให้ดูกันสั้นๆนะครับเพราะว่าภาพมันย้อนแสง ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง BaoRin นะครับสวัสดีครับ